ไม่มีอะไร เราก็วกวนอยู่กับ การเกิดการแก่การเจ็บการตายวกวนกันอยู่อย่างนี้แหละ ลองไปพิจารณาดูดีๆว่าเกิด แก่เจ็บตายมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆเป็นสัจธรรมทุกคนต้องเกิด ทุกคนต้องแก่ทุกคนต้องเจ็บและทุกคนต้องตายถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝนเจริญ อานาปานุสติ ฝึกศีลฝึกสมาธิปัญญาใส่กายใส่จิตให้เยอะๆถึงเวลามา เราก็จะได้ตัดได้ปลงได้วางได้ ไม่เป็นทุกข์ อยู่ก็เป็นสุข ไปก็เป็นสุขไม่ใช่อยู่มันก็เป็นทุกข์ไปก็เป็นทุกข์ เราก็จะไปพบกับเงามัจจุราชก็คือทุกขตินั่นเอง การฝึกฝน อย่าลืมนะ ที่พระอาจารย์เทศน์บ่อยๆนั่นแหละ ว่าแม้แต่พระอรหันต์ ก็ยังต้องพิจารณาในการเกิดการแก่การเจ็บการตายไม่ใช่ว่าเออเป็นอรหันต์แล้วไม่เกี่ยวข้อง เกี่ยวเต็มๆเลยขาดนิดเดียวก็ไม่ได้ ยังต้องเพียรบารมีเพราะพระอรหันต์ก็ถูกติศีลถูกนินทาถูกเบียดเบียน ทุกรูปทุกแบบ เช่นเดียวกันเขาไม่เว้น แม้แต่พระพุทธเจ้า เขาก็ไม่เว้นนะต้องเจอกรรมเจอมารเจอการเจ็บการป่วย ผู้บรรลุศีลบรรลุธรรมเนี่ย สามารถตัดได้จริงๆปลงได้จริงๆวางได้จริงๆของเรานี่ยังไม่ถึงพิจารณากันดีๆนะ การ ที่เราจะต้องเอาความจริงเอาความถ่องแท้มาอยู่ในกายในจิตถ้าจิตไม่แข็งแกร่งกายไม่แข็งแกร่ง ก็เปรียบเหมือนมีดที่ไม่คม ถามว่าตัดอะไรมันจะขาดไหม นะจิตกายเราก็เช่นเดียวกัน เราถึงต้องมาหลงทุกกาย ทุกใจนั่นเองหมั่นเจริญกัน ผู้เจริญแล้ว ย่อมละสิ่งที่เป็นอกุศลออกจากกายจากจิต เมื่อจิตเป็นกุศลแก่กล้าแล้ว ถูกด่าถูกติศีลถูกนินทาถูกเบียดเบียนในรูปไหนแบบไหน ก็ มีขันติอดทนได้มีวิริยะคือความเพียรได้ ยังเหลือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตตภาวนายังอยู่ในกายในจิตนะไม่ปล่อยให้กระบะ มันแตก นะไม่ปล่อยให้จิตกายมันฟุ้งซ่าน นี่แหละ ไปดูได้ถ้าคนไม่ถึงเจอใครนินทาทุกข์ไหม เจอใครด่าทุกข์ไหม นี่ ให้พิจารณาดีๆนะแม้แต่การปฏิบัติ เขายังต้องทดสอบ วิปัสสนากรรมฐานเขายังต้องทดสอบเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน อารมณ์ที่มันแข็งแกร่ง อารมณ์ที่มัน ละอกุศลได้ นี่ต่างหากล่ะ ถึงจะชื่อว่า ถ้าเป็นยาเรียกว่าวัคซีน ไอ้ป้องกันภูมิต้านทานภูมิทั้งหลายเหมือนเรามียาวัคซีน โควิดนั่นแหละคล้ายๆกันการที่เรามี ทานมีศีลมีภาวนาก็เช่นเดียวกันก็มีภูมิต้านทานมาก็ไม่ยอมไปโกรธใครไปโมโหใคร ไปน้อยใจทุกข์ใจเสียใจที่เราถูกด่าถูกติฉินถูกนินทากรรมมีทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ บุญทั้งมีทั้งบุญเก่าและบุญใหม่ แต่เราไม่ได้ปฏิบัติแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ วันไหนเวลาใดเป็นกรรมเก่าวันไหนเวลาใดเป็นกรรมใหม่ เราจะไม่สามารถไปล่วงรู้ได้เลยบางคนก็ได้แค่สันนิษฐานเอาเออ สงสัยเมื่อชาติก่อนคงทำกรรมมาเยอะนะ นี่แหละอย่างนี้เป็นต้น ได้สันนิษฐานแต่สันนิษฐานที่จากจิตจากใจที่มัน ยอมอยู่ใต้สันนิษฐานมันก็ยังดีนะก็ช่วยได้เยอะ